สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอคอนโดรีโนเวทใหม่ ใกล้สนามบินค่ะ ขนาด 47 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ พิกัดวิวเพลสคอนโด2 ค่ะ ห่างจากถนนมหิดลเพียง 100 เมตรเท่านั้นค่ะ อยู่ใกล้สนามบิน ใกล้เซ็นทรัลแอร์พอร์ต ใกล้ห้างสรรพสินค้ามากมายค่ะ เดินทางสะดวกค่ะ พร้อมเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ครบครันค่ะ ทีวี 50 นิ้ว ตู้เย็น 6.4 คิว เครื่องปรับอากาศ 2 เครื่อง 1 ไมโครเวฟ 1 เครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ เฟอร์นิเจอร์และของใช้ต่างๆ ให้ทั้งหมดตามภาพได้เลยค่ะ หากลูกค้าสนใจสามารถนัดชมดูห้องล่วงหน้าได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรและไลน์ใต้ลิงก์ได้เลยค่ะ ทางเราบริการยื่นสินเชื่อธนาคารให้ด้วยนะคะ หากพนักงานเงินเดือนสามารถเช็ควงเงินรู้ผลภายใน 1 วันค่ะ ใช้เพียงสลิปเงินเดือน 3 เดือนล่าสุดเท่านั้นค่ะ เพื่อไม่พลาดทรัพย์ใหม่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ มีทรัพย์ลงใหม่ทุกวันค่ะ